สวัสดีครับ
คือต้นสับปะรด ทับทิมที่กำลังจะสุก และนี่คือทับทิมผลเล็กที่ยังไม่สุก
นี่คือมะนาวนะคะ ปลูกเองค่ะ สวนหลังบ้าน
เออน้ำ
อุ๊ย หนูถอยออกมาลูก ผลเยอะแยะเลยค่ะ กำลังออกดอกอีกเยอะเลย
คือเราลูกเป็ดที่แยกออกจากแม่เพื่อไม่ให้โดนอันตรายอย่างเช่นการเหยียบ
อย่า
นี่คือเล้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเป็ดเทศ นี่คือเล้าไก่ของเรา
ต้นมะพร้าวค่ะ มะพร้าวอ่อนกำลังปลูกเลยนะคะ เพิ่งต้นอ่อนอยู่ มีสับปะรดแล้วก็ขนุนค่ะ
ด้วย
และต้นแก้วมังกรค่ะ ปลูกแซมกัน นี่คือกอกล้วยนะคะ และผลกำลังออกค่ะ
กล้วยด้วย
สวนผักหลังบ้านค่ะ
โอ้โห หาต้นมะม่วงเลยไป
ไป
ก็เขก็ไปได้ว่า ก็ จ๋า แต่แต่แม่ก็เขา เออได้ Satu. Apa siapa sih?